ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คนส่วนใหญ่รู้จักคำว่า fine ซึ่งมีความหมายว่าสบายดี เพราะเป็นคำตอบเมื่อมีใครถามคุณว่าสบายดีไหม How are you? คุณสบายดีไหม Fine, thanks. สบายดีครับ ขอบคุณ แต่ fine ยังมีอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งไม่ทำให้สบายใจนัก เพราะว่าเมื่อเป็นคำนาม fine จะหมายถึงใบสั่ง หรือเงินค่าปรับ I received a fine for speeding. ผมได้ใบสั่งเพราะขับรถเร็ว I received a fine for speeding. หรือ You must pay the fine within thirty days. คุณต้องชำระเงินค่าปรับภายใน สามสิบ วัน You must pay the fine within thirty days. หรือ He got a fine for littering. เขาได้ใบสั่งเพราะทิ้งขยะไม่ถูกที่ He got a fine for littering. คำว่า fine อาจเป็นกริยาได้ด้วย ความหมายก็คือปรับ เช่น The policeman fined me five hundred baht for illegal parking. ตำรวจปรับผม ห้าร้อย บาท เพราะจอดรถในที่ห้ามจอด The policeman fined me five hundred baht for illegal parking. สรุปว่า fine เมื่อเป็นคำนามหมายถึงเงินค่าปรับ และเมื่อเป็นคำกริยาหมายถึงปรับ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ